โอ้โห น้องที่จะสอบกพมาดูจุดที่น้องหลายคนเนี่ยทัก inbox มาเพราะว่าไม่เข้าใจเรื่องนี้มากที่สุดอีกหนึ่งเรื่อง ดังนั้นใครที่สอบกพและยังงงอยู่ว่าอะไรคือเครื่องหมายอสมการ จุดไหนต้องเน้นบ้าง จุดไหนต้องระวังบ้าง พี่บัสสรุปให้ใน สามสิบวิครับ เวลาเราเจอข้อสอบกพเนี่ยมันจะมีขาหนึ่งคณิตพื้นฐานถูกต้องไหมแล้วมันจะมีตัวหนึ่งที่ออกบ่อยมาก คือเรื่องเกี่ยวกับอสมการ และน้องก็ยกมือถามพี่บัสตลอดเลยว่าพี่บัสคะอสมการเนี่ยเวลาเราเจอในห้องสอบเนี่ยมันมีตรงไหนต้องระวังไหมหนูเคยเรียนมาเนอะเออมันจะมีการสลับเครื่องหมายนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหนูจะต้องทำยังไงบ้างกติกาเป็นอย่างนี้ครับน้อง เวลาเราเจอเรื่องอสมการให้น้องคิดแบบปกติเลย ให้น้องระวังอยู่หนึ่งจุด จุดนั้นจะเป็นยังไงพี่บัสทำให้น้องดูครับอย่างโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าลบ ห้า เอ็กซ์ ลบสามมากกว่าลบสิบแปดถูกต้องป่ะอันนี้คือขั้นพื้นฐานที่น้องทุกคนรู้ คราวนี้เวลาที่เราทำการแก้เนี่ยเราแก้แบบปกติเลยยกตัวอย่างเช่น ตัวนี้ลบ ห้า เอ็กซ์ อ่า คราวนี้จากลบสามเนี่ยย้ายไปฝั่งขวาจะกลายเป็นกลายเป็นบวกสามก็จะกลายเป็นลบสิบแปดบวกสามนี่เป็นอย่างนี้อ่ะคราวนี้น้องก็คิดตามปกติเลยครับ จากลบสิบแปดเจอบวกสามก็จะกลายเป็นกลายเป็นลบสิบห้า คราวนี้ถึงบรรทัดทีเด็ดแล้วครับน้อง บรรทัดนี้แหละเป็นบรรทัดที่น้องหลายคนเนี่ยพลาดมากที่สุด เวลาเราเจอข้อสอบตรงนี้ ถ้าน้องคิดตามปกติ น้องจะต้องทำการย้ายลบห้าเนี่ยเอาไปหารถูกปะเออ คิดตามปกตินะ คราวนี้ทุกอย่างมันถูกต้องครับน้อง ยังไงก็ต้องย้ายลงไปหาร แต่คราวนี้น้องจำไว้เสมอ ถ้าสมมุติว่าตัวเลขที่น้องเอาย้ายลงไปหาร แล้วเผอิญมันติดลบ นี่ฟังไว้นะเผอิญตัวเลขมันติดลบ เครื่องหมายตรงเนี้ย มันจะต้องทำการสลับด้านกันครับนี่คือจุดที่น้องหลายคนพลาดมากที่สุดดอกจันนิดหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยพี่บัสสรุปอีกรอบหนึ่งเวลาเราเจอเรื่องอสมการให้น้องคิดแบบปกติได้เลย แต่เพียงแค่ว่าตอนที่น้องย้ายข้างจากหารเป็นคูณจากคูณเป็นหาร ถ้าน้องเอาเครื่องหมายลบไปด้วย อย่าลืมอย่าลืมกลับเครื่องหมายครับ แล้วน้องก็คิดตามปกติเลยคือลบเจอลบเป็นบวกอ่าห้าหารสิบห้าเป็นเลขเลขสามครับก็จะกลายเป็น x น้อยกว่าสามคราวนี้โจทย์ถามหาอะไรเอ่ยน้องโจทย์ถามหาจำนวนเต็มบวก x น้อยกว่าสามก็มีเลขอ่าเลขสองมีเลขเลขหนึ่งเลขศูนย์ได้ไหมเลขศูนย์ไม่ได้เลขศูนย์ถือเป็นถือเป็นจำนวนเต็มศูนย์คำน้องอันนี้ไม่ได้อ่าดังนั้นเนี่ยถือว่ามีทั้งหมดอยู่สองจำนวนข้อนี้เราเลยตอบข้อตอบข้อหนึ่งคำน้องแค่นี้แหละง่ายไหมง่ายมากๆเลยอ่ะคราวนี้เจอวิบัติแล้วฝึกทุกวันเก่งขึ้นทุกวันหากสมมุติว่าน้องเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้นี่หน้าตาแบบนี้เลยบอกพี่บัตหน่อยได้ไหมอ่าว่าถ้าเราไปเจอในห้องสอบเนี่ยเราควรตอบหนึ่ง สอง สามหรือว่าสี่คอมเมนต์แม่บอกพี่บัตเลยเดี๋ยวพี่บัตเฉลยให้เป็นรายบุคคลใครตอบถูกเดี๋ยวบอกถูกใครตอบผิดเดี๋ยวแก้ไขให้และน้องคนไหนที่มีเวลาเตรียมตัวอยู่อย่างจำกัดและรู้สึกว่าเออพี่บัตคะหนูชอบสไตล์มากเลยเนี่ยเออที่จะเอา checklist ทุกอย่างออกมาขยี้กันทีละเรื่องพี่บัตได้ทำทั้งหมดอยู่หกสิบ checklist ครบทุกวิชาตั้งแต่เลขไทยอังกฤษกฎหมายดังนั้นน้องคนไหนสนใจเนี่ยอย่าลืมกดดูที่ตะกร้านะครับพี่บัตได้มีการใส่รายละเอียดและคูปองโปรโมชั่นไว้เรียบร้อยแล้วและใครที่อยากสอบผ่านกพภายในรอบเดียวอย่าลืมกดติดตามไว้ที่ช่องเพจพี่บัตกูรูอะคาเดมี่ทุกครั้งที่พี่บัตอัพคลิปให้น้องน้องจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้เรียนรู้ก่อนใครและเจอกันที่เทคนิคหน้าสำหรับคลิปนี้พี่บัตลาไปก่อนสวัสดีครับ